อร่อยค่ะ ขนมจีน กินผักเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามากินเมี่ยงปลาทูค่ะ เมี่ยงปลาทูอร่อยอร่อย ได้หลายๆอย่างค่ะ ใครชอบกินเหมือนเราบ้างเนาะ มาจ้าใส่ขนมจีน ใส่ปลาทู ปลาทูค่ะ ผัก จ้า อืม ได้หลายๆอย่างค่ะ กินผักเยอะๆค่ะ กินเมี่ยงปลาทู ได้กินผักเยอะดีค่ะ กินผักดีเนาะ ผักดีมีประโยชน์ มีขนม ได้หลายๆอย่างค่ะ วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลยเออนึกอยากกินเมี่ยงปลาทู มีขนม จ้า อืม วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลยเออ อร่อยค่ะ ใครชอบกินเหมือนเราบ้างเนาะ มาจ้าใส่ขนมจีน ใส่ปลาทู ได้หลายๆอย่างค่ะ กินเมี่ยงปลาทู ได้กินผักเยอะดีค่ะ กินผักดีเนาะ ผักดีมีประโยชน์ กินผักเยอะๆค่ะ วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลยเออ จ้า อืม เสียดายเมื่อเช้าลืมซื้อโหระพา จ้า อืม กินผักเยอะๆค่ะ เสียดายเมื่อเช้าลืมซื้อโหระพา อร่อยค่ะ เสียดายเมื่อเช้าลืมซื้อโหระพา เออนึกอยากกินเมี่ยงปลาทู จ้า อืม บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีขนม กินเมี่ยงปลาทู ได้กินผักเยอะดีค่ะ กินผักดีเนาะ ผักดีมีประโยชน์ กินเมี่ยงปลาทู ได้กินผักเยอะดีค่ะ กินผักดีเนาะ ผักดีมีประโยชน์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามากินเมี่ยงปลาทูค่ะ เมี่ยงปลาทูอร่อยอร่อย กินเมี่ยงปลาทู ได้กินผักเยอะดีค่ะ กินผักดีเนาะ ผักดีมีประโยชน์ ขนมจีน มีขนม วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลยใครชอบกินเหมือนเราบ้างเนาะ มาจ้าใส่ขนมจีน ใส่ปลาทู จ้า อืม วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลย ปลาทูค่ะ ผัก ได้หลายๆอย่างค่ะ ใครชอบกินผักก็ต้องกินเมี่ยงนะคะ เมี่ยงซีฟู้ดเมี่ยง หอยแครง น้ำจิ้มเราก็ทำ ใส่แช่ตู้เย็นไว้ เผื่ออยากกินเนาะก็จะเอาออกมากินได้เลยค่ะกินผักเยอะๆค่ะ มีขนม เออนึกอยากกินเมี่ยงปลาทู ได้หลายๆอย่างค่ะ ขนมจีน บ๊ายบาย วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลย อร่อยค่ะ วันๆกินข้าวก็เบื่อนะคะ ก็เลยกินผักเยอะๆค่ะ ใครชอบกินเหมือนเราบ้างเนาะ มาจ้าใส่ขนมจีน ใส่ปลาทู ใครชอบกินเหมือนเราบ้างเนาะ มาจ้าใส่ขนมจีน ใส่ปลาทู ผักกาดหอมต้นอ่อนๆ อร่อยค่ะ